ไอ้มอมยังนั่งเฝ้าอยู่ นั่งเฝ้าเฮ้ยเขาทำอะไรเขาปลูกอะไรกัน ไอ้นี่ไม่สนใจอยู่ข้างบนอย่างเดียว ใช่ไหม โห นี่ บอน นะครับปลูกบอนเดี๋ยวจะพาไปดู ที่มันปลูกก่อนนั่นแหละ เห็นไหม พาไปดูนิดหน่อย วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2564 นี่ป่าไผ่ มีต้น ลิ้นฟ้า นู่น บอนกำลัง แตกยอด หน่อยๆ คาดว่าน่าจะเป็น ต้นหนึ่ง เห็นไหมมองเห็นไหม มองเห็นไหม นี่ เห็นเปล่า แตกยอดมันหน่อยยังเห็นนั่น ไอ้ต้นนี้คู่กันไม่เป็น ตรงโน้น น่าจะตาย มันก็ตรงนี้ก็ น่าจะตาย อันนี้น่าจะเป็น เห็นไหมครับเห็น แตกใบใต้น้ำ ถ้าแตกใบได้แสดงว่าโอเคเลย ตะกี้ปลูกโน่นตรงโน้นมุมโน้น แล้วก็ปลูกทางโน้น สองต้น ตรงนี้ไม่รู้กี่ต้นมัดเป็นกอเลย โอเคครับ มืดแล้ว